มาตานะครับสามเณรธนวัฒน์บุญเหลือ สามเณรกฤษจันทนาพลดียิ่งสามเณรสุภกฤษศรีสุวรรณโน ที่ให้เรียบร้อยนะครับ จะได้เริ่มในส่วนของพิธีผู้ปกครองนะครับญาติๆเนี่ยได้ร่วมกันฉลอง สามเณรภาคฤดูร้อนนะครับปลูกต้นกล้าในนาบุญปีที่5ก็ได้เริ่มในส่วนของ พิธีฉลองสามเณรในวันนี้นะครับวันที่2เนี่ยได้ ร่วมเทศนะครับเทศให้ผู้ปกครองนะครับได้ฟังนะครับถือเป็นผลผลิตนะครับทางพระพุทธศาสนา นะครับ จุดธูปเทียนบูชาพระไตรที่ ประพิธีตรงนี้ขอเรียนเชิญครับ ผู้ปกครองทุกท่านประนมมือขึ้นนะครับ ครับขอกราบพระคุณนางวิวัฒนาดียิ่งข้าราชการบำนาญ ไว้ณโอกาสนี้ครับ ลำดับต่อไปจะได้เรียนเชิญว่าที่ร้อยตรีหญิงกุลธิดาพงศ์พิริยภักดิ์จะได้เป็นตัวแทนจุดธูปเทียนหน้าธรรมาสน์ ขอเรียนเชิญครับ มาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสเครื่องสามองทั้งหลายได้ตรัสรู้ถูกถ้วนดีแล้วอิเมหิสการเรหิปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนาสหปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคัมนังนิธิตัง
อามาพันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ
สีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุพระมาจโรกาธิปติสหัมปติกัดอัญชลีอันทิวรังอายาจตาสันติตสัปตาภราชกชาติกาเตเสตุธัมมังอนุกัมปิมังภาชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มาวะมัญเยถะ ปุญญัสสะ นะมะตัง อาคะมิสสติ อุทะพินทุนิปาเตนะ อุทะกุมโภปิปูรติ อาปูรติทีโร ปุญญัสสะโถกังโถกังปิ อาจินันติ ขอนอบน้อมแด่คุณพระรัตนตรัยทั้งสามประการ อันมีคุณของพระพุทธเจ้า คุณของพระธรรม และคุณของพระอริยสงฆ์ ขอโอกาสคณะพระอาจารย์ทุกๆรูป และขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ลูกสามเณรจะมากล่าวธรรมกถา อนุโมทนาบุญกับญาติโยมท่านทั้งหลาย ที่นำภัตตาหารคาวหวานมาถวายลูกสามเณรในโครงการปลูกต้นกล้าในนาบุญ ณ วัดไทรงามแห่งนี้ วันนี้ลูกสามเณรจะได้พรรณนาในเรื่องบาปบุญเป็นของมีจริง ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย เราคงจะรู้จักกับคำว่าบาปและบุญกันดีอยู่แล้ว เพราะเป็นสิ่งที่มักจะถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กๆ เป็นหน้าที่ของคนเป็นพ่อแม่ที่จะต้องปลูกฝังสั่งสอนลูก ให้เป็นผู้ที่มีความเข้าใจในเรื่องของบาปบุญคุณโทษ คำว่าบุญคือการกระทำในฝ่ายดี ส่วนคำว่าบาปนั้นคือการกระทำในฝ่ายที่ไม่ดี บุญแม้เพียงเล็กน้อย ถ้าหมั่นสั่งสม หมั่นทำ เราก็สามารถเพิ่มพูนขึ้นได้เหมือนกัน ดังคำกลอนที่ว่า อย่าดูหมิ่น บุญกรรมว่าทำน้อย จักไม่ด้อยตามต้องสนองผล เหมือนตุ่มน้ำเปิดหงายรับสายชน ยังเต็มล้นด้วยอุทกที่ตกลง อันนักปราชญ์สั่งสมบ่มบุญบ่อย ทีละน้อยทำไปไม่ไหลหลง ย่อมเต็มล้นด้วยบุญนั่นอย่างมั่นคง บุญย่อมส่งพบสถานวิมานทอง เฉกเช่นเดียวกันกับบาป แม้เพียงเล็กน้อยที่จะไม่ให้ผลนั้นไม่มี ดังเรื่องของสามเณรศรีวลีในครั้งพุทธกาล สามเณรศรีวลีเป็นผู้เจริญด้วยลาภสักการะ เพราะในอดีตชาติได้ถวายน้ำผึ้งสดแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระนามว่าพระวิปัสสีและหมู่สงฆ์ ด้วยผลบุญที่ได้ถวายทานแก่บุคคลผู้มีจิตบริสุทธิ์ผุดผ่องด้วยความเคารพเลื่อมใส ส่งผลให้สามเณรศรีวลีเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ไม่ว่าจะไปอยู่ในแห่งหนตำบลใด ในป่า ในบ้าน ในน้ำ หรือบนบก ก็จะมีทั้งมนุษย์และเทวดานำลาภสักการะมาถวายมิได้ขาดตกบกพร่อง คราวใดที่หมู่สงฆ์จะต้องผ่านไปยังถิ่นกันดาร พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงมักจะมีพระดำรัสสั่งให้พาสามเณรสีวลีไปด้วยเสมอ เพราะจะช่วยให้พระภิกษุทั้งหลายไม่ขัดสนเรื่องข้าว ปลา อาหาร และปัจจัยสี่ สีวลีกุมารเป็นโอรสของพระนางสุปวาสา พระราชธิดาของพระเจ้ากรุงโกลิยะ อยู่ในครรภ์มารดายาวนาน 7 ปี 7 เดือน 7 วัน เพราะเคยทำบาปกรรมในชาติหนึ่งที่ไปล้อมเมืองศัตรูเป็นเวลา 7 ปี 7 เดือน 7 วัน ทำให้คนจำนวนมากเดือดร้อน อย่างไรก็ตาม ด้วยอำนาจแห่งบุญที่สีวลีกุมารได้เคยถวายน้ำผึ้งสดไว้ ก็ส่งผลให้มีผู้นำเครื่องสักการะมาถวายพระมารดาขณะตั้งครรภ์ทุกเช้าเย็นมิได้ขาด สามเณรสีวลีได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ขณะบรรพชาในช่วงที่จรดใบมีดปลงผมเสร็จพอดี นี่คือสามเณรสีวลีที่ต่อมาได้เป็นพระสีวลี พระพุทธเจ้าทรงตรัสสรรเสริญว่าเป็นผู้ที่มีลาภมาก เพราะได้ถวายน้ำผึ้งสดแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระนามว่าพระวิปัสสีและหมู่สงฆ์ นี่แหละญาติโยมท่านทั้งหลาย บุญแม้เพียงเล็กน้อยที่จะไม่ให้ผลนั้นไม่มี วันนี้โยมพ่อโยมแม่ทั้งหลายได้นำภัตตาหารมาถวายลูกสามเณรและพระอาจารย์จำนวน100 กว่ารูป จัดว่าเป็นบุญใหญ่ เป็นบุญที่ทำได้ยาก เพราะ1 ปีจะมีการบรรพชาสามเณรเพียงแค่1 ครั้ง ผู้ที่ถวายภัตตาหารแก่พระภิกษุสงฆ์และสามเณรนั้น ได้ชื่อว่าเป็นผู้ให้กำลัง ลูกสามเณรเปรียบเสมือนต้นไม้ต้นหนึ่ง ที่มีโยมพ่อและโยมแม่เป็นผู้ปลูก คือเป็นผู้ปลูกฝังความเชื่อและความศรัทธาในพระพุทธศาสนาให้สามเณร มีญาติโยมทั้งหลายเป็นผู้ใส่ปุ๋ย คือผู้ที่ให้พละกำลัง ได้แก่การถวายภัตตาหารและน้ำปานะเป็นต้น และมีพระอาจารย์เป็นผู้รดน้ำพรวนดิน คือเป็นผู้คอยแนะนำให้การอบรมสั่งสอนชี้แนะแนวทาง ต้นไม้ต้นนี้ที่ชื่อว่าสามเณรจึงแตกดอกออกผลที่สวยงาม เป็นการปลูกต้นกล้าในนาบุญอย่างแท้จริง ญาติโยมท่านทั้งหลายตามที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ การถวายภัตตาหารจะมีผลอานิสงส์มากหรือน้อยนั้นขึ้นอยู่กับจิตใจของผู้ถวายเป็นการสำคัญ คือเจตนาของผู้ถวายต้องบริสุทธิ์ในการทั้งสามคือ 1. ความตั้งใจก่อนที่จะถวายภัตตาหาร ผู้ถวายต้องมีจิตใจบริสุทธิ์ มีศรัทธาเลื่อมใส ไม่มีความตระหนี่เสียดายของที่จะถวาย 2. ความตั้งใจในขณะถวายภัตตาหาร ผู้ถวายจะต้องมีจิตใจเลื่อมใส ศรัทธา ปลื้มปิติยินดีในการถวายภัตตาหารในขณะนั้น 3. ความตั้งใจหลังการถวายภัตตาหารแล้ว เมื่อหวนระลึกนึกถึงขึ้นมาครั้งใด จะมีจิตใจปลื้มปิติยินดีในบุญกุศลนั้นๆที่ได้กระทำ ทั้ง3ประการนี้จัดเป็นการถวายทานที่มีอานิสงส์มาก วันนี้ญาติโยมได้สร้างบุญใหม่ได้ให้ทาน คือการนำภัตตาหารมาถวายลูกสามเณรและพระอาจารย์ ด้วยความตั้งจิตตั้งใจอันดีงาม ได้รับศีลไปเมื่อข้างต้น ศีลนั้นแปลว่าความเป็นปกติ ปกติของมนุษย์จะไม่ฆ่า ไม่ทำร้ายกัน ทั้งทางกายวาจาใจ ตนเองและคนอื่น คนปกตินั้นจะไม่โกหก คนโกหกนั้นไม่ปกติ คนปกติจะไม่ดื่มสุราเมรัยที่เป็นโทษต่อร่างกายของตนเอง นี่คือศีลทั้ง5ประการ และได้เจริญจิตภาวนา คำว่าภาวนานั้น แปลว่าการทำให้เจริญขึ้น วันนี้ญาติโยมก็ได้ฟังธรรม การฟังธรรมตามกาลนั้นจัดเป็นมงคลในทางพระพุทธศาสนา เป็นการพัฒนาจิตใจของเราให้เจริญขึ้นนั่นเอง ในท้ายสุดของพระธรรมเทศนาในครั้งนี้ สามเณรขออำนวยอวยพรให้ญาติโยมทั้งหลาย จงเจริญพรทั้ง4ประการคือ อายุ วรรณะ สุขะ พละ ปรารถนาสิ่งใดที่ชอบประกอบด้วยธรรม ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จ และปัจจัยทุกบาททุกสตางค์ที่ถวายบูชากัณฑ์เทศน์นี้ ขอจงกลายเป็นอานิสงส์ดลบันดาล ให้ญาติโยมท่านทั้งหลาย อยู่เย็นเป็นสุข ปลอดภัย ไร้ทุกข์ เป็นสุขเกษมศานต์ สมกับปัจจัยทุกบาททุกสตางค์ ดังคำกล่าวนี้ บาทที่1ให้สุขใส ดังดวงแก้ว บาทที่2ให้ผ่องแผ้ว ดังบัวบาน บาทที่3ให้เยือกเย็น ดังสายธาร บาทที่4ให้อ่อนหวานปานน้ำผึ้ง บาทที่5ให้ห่างทุกข์ ห่างโรคโศกภัยด้วย บาทที่6ขอให้ท่านร่ำรวยเป็นเศรษฐี บาทที่7พูนพิพัฒน์สวัสดี บาทที่8มีสินทรัพย์นับอนันต์ บาทที่9ขออนุโมทนาและสาธุ ให้บรรลุสิ่งสมอารมณ์หวัง บาทที่10อยู่ที่ไหนไปที่ไหน ให้ห่างทุกข์ห่างโศกมีโชคพลัน ขอให้ท่านจงสุขสมหวังดังความปรารถนาทุกประการเทอญ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ
อาหุงสหัสสมภินิมมิตสาวุทันตังเมเมขลังอุทิตโกรสเสนามารังพานาทิธรรมวิธินาทิ ตวามุนิโตตันเตชะระเตระพุทธเกนะธรรมาปยันโตงิโตปเทสวิธินาจิตวามุนินโตตันเตชะสาภวะ
เอวังตวังวิจโยโหหิชยาสุชยมทะเรอปราชิตบัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเตปทาคินาป คินาลิกตวานรพันตาเตปทาคิเนภวตุสัพพมังคลัง คันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภา
ถวายเงินบูชากัณฑ์เทศน์น้องสามเณร น้องสามเณรกฤ ษณาพลดียิ่งหรือว่าสามเณรน่านนะครับเรียนเชิญได้เลยครับ
เจริญพร ปัจจัยกัณฑ์เทศทุกบาททุกสตางค์พระอาจารย์จะ นำมาเฉลี่ยให้กับ สามเณรองค์แสดงธรรมของทุกๆวันนะครับ ก็ จะเก็บไปจนถึงวันที่ 15 ที่มีการฉลอง น้อมถวายเลยครับ ลูกเณรจับขาบาตรเอาไว้ครับ จับขาบาตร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  สา
สาธุ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะ
โย วิวัจจันตุสัพพโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภา ลัง
จากนั้นก็ขอเชิญครอบครัวพระเจ้านะครับ ร่วมกันทำบุญ มี ก็นะครับญาติโยม ผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านนะครับก็ได้มาร่วม ฉลอง ที่ได้มาร่วม ร่วมกุศล นะครับวันนี้กับน้องๆสามเณรนะครับ ของวัดไทรงามนะครับวันนี้ เราก็จะฉลองนะครับ ฉลองสามเณร ทุกๆวันนะครับฉลองสามเณรทุกๆวันโดยจะแบ่ง ผลัดเวรกันไปนะครับ ผู้ชมท่านใดที่จะมาร่วมนะครับทุกๆวันเนี่ยก็
มี KFC นะครับ
ดีนะครับดี
มี KFC หนึ่งกล่องด้วย
เรียนเชิญทุกท่านได้เลยนะครับได้มาร่วมในส่วนของ การทำบุญนะครับทำบุญ น้องๆสามเณรนะครับทำบุญกุศลของทุกท่านนะครับ ถือว่า ทุกท่านเนี่ย ได้ร่วมนะครับทำบุญในวันนี้
มี KFC นะครับมี KFC หนึ่งกระปุกด้วยอยู่ในนู้นมีไก่เรียบร้อยนะ มีไก่ด้วยอยู่ในนู้นเรียบร้อยแล้ว
ก็สำคัญ นะครับ
มี KFC ด้วยนะครับอยู่ข้างในแล้วนะ
เอาไป ไป สองแถวนะลูกสองแถวนะ
ลูกเนียนเอิร์ก ลูกเนียนเอิร์ก ลาบฉันได้นะไม่เผ็ดโยมแม่ทำกันกับโยมศักดิ์ป้าสาวเอียด ไม่เพราะเขากินเผ็ดไม่ได้แต่เขาชอบกินลาบ เออวันนี้ช่วยครัวแล้ว
ด้านใน
ละลายเองกินไม่ได้ แม่ซื้อให้เราข้างล่างมันมีเยอะ ช็อกโกแลตกับมันละลาย